อ๋อได้ละ เอ๊ะคนเราอยู่ครบปะเนี่ยทำไมกูเห็นแค่3วะ อ๋อมีคนนั่งอยู่คนหนึ่ง ขออยากให้มี
โดดเลย
สิ่งที่กูกลัวสุด
ไปหมอกอ่ะ
หมอกเฮ้ยไททัน
อีขีบบอก
ไอ้ต้นไม้อะ
ชิบหายละ
อยู่ฝั่งโน้นอะ ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
มันฆ่าได้ปะไททัน
ไหนวะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเห็นกูชี้ปะ
กูทำได้ไอ้ก้าปูนั่นมันฆ่าได้ปะ
ข้ามไม่ได้
ไม่ได้ฆ่าไม่ได้
ไม่ใช่ของมาแล้วว่าเราต้องไปกดของคนหนึ่งต้องวิ่งไปกดของคนหนึ่ง
กูเอง
เดี๋ยวกูไปกดเอง
ไททันมันไปยังอ่ะ
อยู่เนี่ย
ลาก่อน
อุ้ยเหี้ย
โกยของโกยของ โกยของแล้วค่อยหาทางไป
สว่างมาก
เติ้ลเติ้ล เติ้ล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 
ว่า
เติ้ลเติ้ล
ว่า
มาหากูมาหากูเอาแค่นี้แล้วกลับเลย
เอาเฮ้ย แต่ละชั่วกูจะฆ่ามึงฮ่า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 กูจะฆ่ามึง ว้า ว้า
ไอ้เติ้ล
มีไหมช็อตกันตก
มึงลงมาเร็ว
ช็อตกันไม่ตกอ่ะ ไหน มันมีตัวดำๆ
กลับมาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มันมีตัวดำๆด้วยนะระวังให้ดี
เออ
ไหน มึงไม่มีไฟฉายไฟแช็กหรือไงไล่ไม่ไปไหนอ่ะ
นี่นะ
อุ้ย
เดี๋ยวกูมึงถือนี่นะมึงถือนี่นะเดี๋ยวกูถือฟิวโอเคปะอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวกูเก็บของเล็กๆก่อนแล้วค่อยเอานี่ อ๋อนี่ไงกระจก mirror เฮ้ยไอ้วายเหี้ย ว้า
อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้น
กูโดนแดก
ไอเติ้ลเกิดอะไรขึ้นเพื่อน
ฮะ กูโดนตัวดำๆกินน่ะ
บอกให้มองหน้ามันไว้อย่าหันตูดด้วยมัน
<laughs>
ว่านามบอกว่าอย่ามองกันนานอ่ะ
ไม่ต้องมองตลอดเลย มองแล้วค่อยๆเดินไปหามัน
ผิดแล้ว ผิดแล้วผิดแล้ว
พูดเสร็จแล้วล่ะ
มึงเชื่อใครบ้างมึง
พอหันตูดให้มันมันตายเลย
เออที่เนี่ยอยู่ที่ออกมาตัดไม่ ในแบ็คเทนน่ะ โอ้ย
อ่ะ
เออศพเก็บด้วยนะ
กู
จริงๆแล้วไม่งั้นโดนหักเปอร์เซ็นต์
อ๋อไอ้ศพแบ็คเคนมันเก็บไม่ได้ดิ
ได้มันลากไป
ถ้ามันลาก
วู้
แต่ว่ามันตามไม่ได้อยู่แล้วนี่
ฮู้
แต่ว่ากูศพกูเก็บไม่ได้เพราะโดนแดกไอ้เหี้ย
โอเค เอางี้เพื่อนเพื่อนนี่มีวอกกี้3อันพวกมึงเอาไปกันคนละอันดิ อ๋ออ๋ออ๋อมัน
ปกติมันไม่เป็นแบบนั้น
ต้องดูใช่ป่ะ เอ้ยอันเนี้ยคืออันนี้นำ
ต้องดู
คือตอนเนี้ยมันเป็น storm อยากไปอยู่ไหม
Storm ก็ไอเนี่ย
เออพายุอะ
ไฟฟ้าช็อตไง
เออไฟฟ้าช็อตแล้วก็แต่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่แรกของเราอ่ะมันเป็นไอ้นี่เป็นปกติไม่มีอะไรไปที่แรกกันไหม
เออ เอาเป็นปกติก็ไป
โอเคเป็นปกตินะลงนะ เฮ้ยปิดเพลงดิ
เอ เอ
ใน boombox เนี่ยถือไปด้วยเลย
เอ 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 เอ
ขอให้โดนหมาแดก
ให้ซื้อให้ป่ะให้ซื้อให้ป่ะเดี๋ยวกูซื้อให้
ซื้ออะไร
เฮ้ยพูดมากว่ะไอ้เมื่อกี้ใครแช่งกูวะ
อ่ะกูซื้อไฟฉายให้อันหนึ่งนะว่ะ
ซื้อไหนซื้อไหน มาแล้วมึงมาแล้ว
ทางไหนวะ
ครับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงไปทางนั้นตรงไปทางนั้นว่ะทางไอ้นามทางไอ้นามทางไอ้นาม
เอาตรงไปตรงไป
เดี๋ยวจับกล้องวางนะ โอเคตรงไปเลี้ยวขวาเจอศพ
เอาศพมันมา
เดี๋ยวค่อยก็ได้มันของหนัก
เดี๋ยวกูถือศพแล้วเดี๋ยวมึงถือซิลโอเคป่ะ
เฮ้ยข้างหน้ามีมอนระวังนะ
ข้างหน้ามีมอนข้างหน้ามีมอน ไป
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใจอย่ามองอย่ามองวะอย่า
โอเคไปเลยไปเลยตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวา ขวาขวาขวา
ทางนี้ทางนี้
ขวาขวาขวา
แน่ใจอ่ะกูว่าตรงไปนะ โอ้โหตานี้คุ้มค่าคุ้มราคาร่ำรวยเงินทอง
โอ้โหไอ้เหี้ยเห็นศพแล้วกูหลอนเลย
เฮ้ยทำไมวามันโมดอินจูรี่วะมึงโดนอะไรวะ
อะไรอ่ะกูโดนอะไรอ่ะ
อ้าวตื่นขึ้นมาอีกครั้ง
ไหนเล่าสถานการณ์ที่พลทหารเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้อ่ะ
กูโดนหนอนของตกจากตัวหมดเลย เฮีย
กูบอกแล้วว่าให้สติกับเพื่อน
ไอ้เอามา
ทุกคนครับวันนี้วันสุดท้ายครับอยากไปไหนกันหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูสถานที่ครับ
ไปตีหน้า